สวัสดีครับพี่ขวัญนภาครับตอนนี้โจโจ้นะครับอยู่ที่เต็นท์นะครับก็จะมาอัดวิดีโอเจ้าคันนี้เนาะให้พี่ฟังเสียงท่อนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะครับอันนี้คือเสียงท่อตอนสตาร์ทรถนะครับแล้วก็เดี๋ยวโจโจ้จะเหยียบคันเร่งเนาะ อันนี้คือรอบอยู่ที่ประมาณ 2,200 รอบนะครับ อันนี้ประมาณรอบอยู่ที่ 2,600 นะครับ ก็ถ้าเกิดเรายิ่งเหยียบแรงเนาะเหยียบรอบมันสูงขึ้นท่อมันจะดังแต่ถ้าเกิดเหยียบปกติ 2,000 รอบ 2,500 รอบท่อยังไม่ค่อยดังนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ